สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูเลสข้อมือสองบาทกันนะคะ มาดูกันที่ลายคุณผู้ชายนะคะ ลายแรกนะคะ ลายนี้นะคะจะเป็นเลสมังกรน้ำหนักสองบาท อันนี้เป็นมังกรคาบแก้วนะคะ ส่วนตัวเส้นนะคะก็จะเป็นฉลุลายแบบนี้นะคะ เส้นนี้ความยาวจะอยู่ที่ประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้า เซนติเมตรนะคะ ใครที่ข้อมือประมาณ สิบแปด สิบเก้า ก็สวมใส่ได้นะคะ พอใส่ออกมาแล้วก็จะประมาณนี้ค่ะ นี่ดูข้างๆนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะคะ น้ำหนักสองบาทนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ แอดวิริยะ สองพันสอง หรือทักมาที่ Facebook Fanpage ห้างทองวิริยะก็ได้นะคะ วิธีโอนเงินนะคะ โอนเงินเข้าบัญชีห้างทองวิริยะเท่านั้นนะคะ เรามาดูต่อกันที่ลายที่สองนะคะ ลายที่สองก็เป็นเลสปั๊มมังกรเหมือนกัน คุณผู้ชายใส่ได้ สาวเท่สาวหล่อก็ใส่ได้นะคะ ข้อมือสำหรับข้อมือประมาณ สิบเก้า เส้นนะคะ ใส่ได้ ตัวเส้นนะคะจะเป็นคล้ายๆลายเกล็ดมังกรนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงปั๊มมังกรนี้ก็จะเป็นมังกรคู่นะคะ สวยงามนะคะ อันนี้ตัวเส้นเนาะ เดี๋ยวใส่ให้ดูนะคะ พอใส่ออกมาแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ มาดูกันข้างๆนะคะ ข้างๆก็จะประมาณแบบนี้นะคะ นี่ข้างหน้าก็จะประมาณนี้นะคะ ความยาวประมาณ สิบเก้า นะคะ ข้อมือ สิบเก้า เซนเนี่ยใส่ได้นะคะ อ่ามาดูต่อกันที่ลายที่สามนะคะ อันนี้จะเป็นลายบิดนูนนะคะ ลายบิดนูนนะคะ ขั้นมังกร นี่นะคะ อันนี้เรียกว่าเป็นลายลายโซ่บิดนูนนะคะ แล้วก็จะมีมังกรขั้นแบบนี้สามช่วงเลยนะคะ เส้นนี้จะยาวกว่าสองเส้นเมื่อกี้สักหน่อยนะคะ ความยาวเส้นนี้ก็จะประมาณยี่สิบนะคะ ถ้าใส่แล้วข้างๆก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ลองสวมใส่ให้ดูกันนะคะ มังกรถือเป็นสัตว์ของจักรพรรดินะคะ จักรพรรดิจีนเนาะ ก็คือจะบ่งบอกถึงคนที่มีอำนาจวาสนานะคะ และมังกรก็ช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแบบสองบาทนะคะ ของลายคุณผู้หญิงบ้าง ดูแบบเลสแบนๆกันนะคะ อ่ามาดูลายนี้นะคะ ใครที่ไม่ชอบสร้อยข้อมือลายกลมหรือเส้นถักนะคะ ก็ลองดูแบบเลสแบนแบบนี้ก็สวยนะคะ ภาพโฟกัสไหมคะ นี่นะคะ ความยาวเส้นนี้เอาเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ภาพไม่โฟกัสเลย อ่า นี่นะคะ ก็จะถ้าใส่แล้วก็จะประมาณนี้นะคะ ตัวเส้นก็จะเป็นแบบนี้นะคะ รอบเส้นเลย ความยาวเส้นนี้นะคะสำหรับคนที่ข้อมือประมาณสิบหกครึ่งนะคะ สิบหกครึ่งถึงสิบเจ็ดนะคะ เดี๋ยววัดให้ดูนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ประมาณสิบหกครึ่ง สิบเจ็ดเซนอย่างเงี้ยใส่ได้นะคะ อ่าเดี๋ยวมาดูอีกเส้นหนึ่งนะคะ ก่อนจะจากกันไปนะคะ เส้นนี้ก็สวยนะคะ ลายเส้นนี้นะคะ นี้จะเป็นกึ่งกำไลตัวเส้นนะคะ จะมีจี้ฉลุหัวใจนะคะ นี่หัวใจนะคะ เป็นฉลุลายแล้วก็จะมีถุงเงินด้วยนะคะ ช่วยถุงเงินช่วยเก็บเงินเก็บทองเก็บทรัพย์สินนะคะ นี่นะคะ ตัวเส้นข้างๆก็จะประมาณนี้ กึ่งกำไลสำหรับคนที่ข้อมือประมาณ สิบเจ็ดสิบแปด เส้นใส่ได้นะคะ ลายน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะคะ ถ้าสาวๆเดี๋ยวให้ดูตัวเส้นจะชัดกันนะคะ นี่นะคะ ถ้าสาวๆคนไหนชอบก็สามารถ inbox มาสั่งซื้อได้นะคะ ที่เพจห้างทองวิริยะหรือ Line แอดวิริยะ สองพันสอง ก็ได้นะคะ ทางเรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะคะ แล้วก็ซื้อประกันสูญหายไว้ให้ดังนั้นก็ไม่ต้องกลัวทองหายนะคะอ่ะเดี๋ยวแถมอีกลายหนึ่งสุดท้ายนะคะ ก่อนจะจากกันไปวันนี้นะคะ ลายนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นเลสโซ่หัวใจนะคะ นี่โซ่หัวใจสวยๆนะคะ นี่นะคะ น้ำหนักสองบาทเหมือนกันนะคะ ใครชอบหัวใจขั้นตลอดเส้นเลย นี่นะคะ ตัวเส้นจะประมาณนี้ แล้วก็จะมีตัดลายระยิบระยับแบบนี้เลยนะคะ ความยาวเส้นนี้นะคะ เดี๋ยววัดให้ดูก็จะอยู่ที่ประมาณ แป๊บนึงนะคะ สำหรับคนที่ข้อมือประมาณ สิบห้าครึ่งนะคะ สิบห้าครึ่งก็สวมใส่ได้นะคะ